ในอีก 100 ปีข้างหน้าถ้าโลกยังร้อนอยู่แบบนี้กรุงเทพ นิวยอร์ก มัมไบอาจจะจมอยู่ใต้ก้นทะเลก็ได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงโลกเลิกร้อนปีไหน แล้วถ้าโลกไม่เลิกร้อนในอีก100 ปีข้างหน้าเนี่ยจะจมอยู่ใต้ก้นทะเลกันไหมครับ ก่อนจะไปถึงจุดนั้นมาไล่ไทม์ไลน์กันก่อน ยุคก่อนการวิจัยก่อนปี 1800 ครับ โลกมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับตามธรรมชาติที่มีอยู่ตลอดอยู่แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงในยุคน้ำแข็งและการละลายของน้ำแข็งเป็นช่วงๆ ซึ่งมักเกิดจากปัจจัยธรรมชาติเช่นการหมุนรอบดวงอาทิตย์ การเกิดภูเขาไฟ 1824 ครับ ปีเนาะนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสเป็นคนแรกที่พูดถึงการปรากฏการณ์เรือนกระจกนะครับว่ากันว่าเป็นโลกที่อบอุ่นขึ้นนั้นเป็นเพราะบรรยากาศของโลกสามารถกักเก็บความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้อะไรแบบนี้ครับ 1859 ครับนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษครับค้นพบว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 เนี่ยก๊าซอื่นๆเช่นไอน้ำด้วยสามารถดูดซับความร้อนมีผลต่ออุณหภูมิของโลกต่อเนื่องเลยนะครับ 1896 นักเคมีชาวสวีเดนประเมินว่าการเพิ่มขึ้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเนี่ยทำให้โลกร้อนขึ้น เขาประกาศว่าหากปริมาณ CO2 เพิ่มขึ้น 2 เท่า เขาประมาณว่าหากปริมาณ CO2 เพิ่มขึ้น 2 เท่า อุณหภูมิของโลกอาจเพิ่มขึ้นประมาณ 5-6 องศาเซลเซียสครับ 1958 ครับ นักวิทยาศาสตร์เริ่มการวัดระบบคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศนะครับในฮาวาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าปริมาณ CO2 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การวัดนี้เรียกว่า Keeling Curve นะครับ 1979 ครับ มีการประชุมภาวะโลกร้อนครั้งแรกครับ โดยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเริ่มตระหนักถึงผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์ 1988 IPCC ก่อตั้งขึ้นโดยองค์กรสหประชาชาติหรือ UN นะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลวิจัยนะครับให้คำแนะนำต่อรัฐบาลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ 1992 การประชุมสุดยอดโลกนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมจัดขึ้นที่รีโอเดจาเนโรนะครับซึ่งมีการลงนามในกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับหรือ UNFCCC เนาะโดยรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยให้คำมั่นสัญญาว่าจะร่วมมือกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 1997 ครับการประชุมนะครับเป็นครั้งแรกที่มีการกำหนดเป้าหมายเป็นทางการให้ประเทศต่างๆเนี่ยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซะ 2009 นะครับการประชุมเรื่องสภาพอากาศที่โคเปนเฮเกนนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีผลสำเร็จในการกำหนดข้อตกลงระหว่างประเทศ แต่ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญที่รัฐบาลทั่วโลกเห็นว่าควบคุมการปล่อยก๊าซได้แล้วนะ 2015 ครับการประชุมโลกร้อนครั้งสำคัญที่ปารีสครับกำหนดเป้าหมายร่วมกันในการจำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกไม่ให้เกิน 2 องศาเซลเซียสและก็พยายามไม่ให้ต่ำกว่า 1.5 องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับก่อนยุคอุตสาหกรรมครับ 2021 ครับ COP 26 ครับที่กลาสโกว์อังกฤษเนาะได้ตกลงกันว่าแต่ละประเทศต้องตั้งเป้าหมายจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยมีการกำหนดให้พยายามควบคุมเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเนี่ยไม่ให้เกิน 1.5 องศาเซลเซียสอุณหภูมิของโลกนะครับ 2024 ครับปัจจุบันเนาะอุณหภูมิของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นจากยุคก่อนอุตสาหกรรมช่วงปี 1850 ประมาณ 1.2 องศาเซลเซียสครับน้ำแข็งที่ขั้วโลกละลายอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะที่กรีนแลนด์แล้วก็แอนตาร์กติการะดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นประมาณ 20 เซนติเมตรตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 นู่น ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในบรรยากาศเพิ่มขึ้นจากประมาณ 280 ppm ในช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรมเป็นมากกว่า 420 ppm ในปัจจุบัน ผลกระทบของโลกร้อนเนี่ยเริ่มเห็นชัดเจนนะคลื่นความร้อนพายุรุนแรงพายุไต้ฝุ่นเฮอริเคนที่มีความถี่แล้วก็การรุนแรงมากขึ้นรวมถึงความแห้งแล้งในไฟป่าที่เพิ่มขึ้นนะครับสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อนทุกคนรู้อยู่แล้วการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติครับเป็นแหล่งที่มาหลักของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 แล้วก็ก๊าซมีเทน CH4 นะครับซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกเนาะการทำลายป่าไม้แล้วก็การทำเกษตรอุตสาหกรรม การทำเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะปล่อยยังไงการเลี้ยงสัตว์และการใช้ปุ๋ยเคมีปล่อยก๊าซมีเทนและไนตรัสออกไซด์นะครับซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีประสิทธิภาพในการดักจับความร้อนสูงในปี 2024 หลายประเทศได้เร่งพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาดเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมแล้วก็การดักจับก๊าซคาร์บอนครับเพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกการเปลี่ยนแปลงทางการพลังงานอะไรแบบนี้การคมนาคมการบริโภคเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องถูกจัดการหากต้องการควบคุมภาวะโลกร้อนในอนาคตแนวโน้มภาวะอากาศเย็นครับในอดีตที่ผ่านมาโลกผ่านยุคน้ำแข็งมาหลายครั้งซึ่งเกิดจากการที่ยุคน้ำแข็งส่วนใหญ่จะเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของวงจรโคจรโลกซึ่งมีวงจรหลายหมื่นปีโดยระยะที่โลกจะเข้าใกล้ยุคน้ำแข็งมักจะเกินเวลาหลายพันปีอย่างน้อยนะยุคน้ำแข็งสุดท้ายสิ้นสุดลงเมื่อประมาณ 11,000 ปีที่แล้วครับซึ่งตั้งแต่นั้นมาโลกก็อยู่ในช่วงที่อากาศอบอุ่นมากขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าช่วงอบอุ่นระหว่างยุคน้ำแข็งครับจากข้อมูลปัจจุบันและแบบจำลองสภาพภูมิอากาศนะครับหากไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอุณหภูมิโลกคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นศตวรรษนี้ในปี 2100 นะครับโดยอาจจะเพิ่มขึ้น 1-4 องศาเซลเซียสขึ้นอยู่กับการจัดการระดับโลกครับการกลับเข้าสู่ภาวะเย็นเช่นยุคน้ำแข็งอะไรเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกลมากหากมองวงจรโคจรธรรมชาติของโลกนะครับแน่นอนกินเวลาหลายหมื่นปีถึงหลายแสนปีเลยครับแต่กระบวนการนี้มีความไม่แน่นอนสูงเนื่องจากสภาวะโลกร้อนในปัจจุบันที่มนุษย์เร่งให้มันเกิดขึ้นสรุปนะครับไม่มีหลักฐานหรือการคาดการณ์จากข้อมูลในปัจจุบันที่ชี้ว่าโลกจะเข้าสู่ยุคเย็นแต่แน่นอนว่ามีหลักฐานชี้ให้ชัดว่าโลกเข้าสู่ยุคร้อนแน่นอนครับหากการคาดการณ์แบบไม่แน่นอนและข้อมูลที่มีโดยสมมุติว่าโลกจะเริ่มควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับสมมุตินะครับและใช้เทคโนโลยีที่ช่วยการลดการปล่อยก๊าซได้มากพอด้วยนะรวมถึงปรับสภาพแวดล้อมการใช้ทรัพยากรให้ยั่งยืนอาจใช้เวลาประมาณ100 200ถึง500 ปีเลยครับในการฟื้นฟูสมดุลอุณหภูมิของโลกและกลับมามีแนวโน้มเย็นขึ้นได้เล็กน้อยด้วยนะดังนั้นการคาดการณ์แบบไม่แน่นอนอาจกล่าวได้ว่าโลกอาจเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เย็นได้นะครับก็ประมาณปีคริสตศักราช 2500 ถึง 3000 ขึ้นอยู่กับความพยายามของมนุษย์ในการลดโลกร้อนนี่เป็นการคาดการณ์ที่ใช้สมมติฐานว่าเราจะจัดการกับปัญหาในระยะยาวได้และไม่มีปัจจัยที่ทำให้โลกร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าเดิมนะการที่โลกจะกลับมาเย็นอีกครั้งอาจใช้เวลานานหลายร้อยปีเนื่องจากปัจจัยหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการสะสมของก๊าซเรือนกระจกและความซับซ้อนของระบบสภาพอากาศนะครับมาดูเหตุผลว่าทำไมการฟื้นฟูอุณหภูมิของโลกจึงใช้เวลานานนักข้อแรกการสะสมของก๊าซเรือนกระจกก๊าซเรือนกระจกนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับและก็ก๊าซมีเทนเนี่ยที่ปล่อยออกมาจากการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลแล้วก็กิจกรรมต่างๆของมนุษย์เนี่ยสามารถอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นาน มาก โดย CO2 สามารถอยู่ได้นานถึงหลายร้อยถึงหลายพันปีเลยครับ นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะหยุดปล่อยก๊าซวันนี้ก๊าซที่สะสมอยู่แล้วก็ยังมีอยู่ต่อการกักเก็บของความร้อนของโลกไปอีกยาวนาน ข้อ 2 ความเฉื่อยของระบบภูมิอากาศ ระบบสภาพอากาศของโลกมีความซับซ้อน แล้วก็มีการตอบสนองที่ล่าช้า การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด แม้ว่าเราจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีนัยสำคัญ ระบบภูมิอากาศยังคงมีความเฉื่อย ซึ่งหมายถึงการที่อุณหภูมิเนี่ยเพิ่มขึ้นในปัจจุบันยังคงสูงต่อเนื่องไปอีกหลายศตวรรษก่อนที่มันจะเย็นลง ทะเลและมหาสมุทรซึ่งทำหน้าที่กักเก็บความร้อนของโลกไว้ประมาณ 90% ทะเลและมหาสมุทรที่ทำหน้าที่กักเก็บความร้อนของโลกไว้ประมาณ 90% ของพลังงานที่เกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจก ก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยช้าลงบ้าง 3. การฟื้นฟูธรรมชาติและการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ การดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับโดยธรรมชาติเช่นป่าไม้มหาสมุทรดินช่วยลดปริมาณ CO2 ในบรรยากาศได้ แต่กระบวนการเหล่านี้ใช้เวลานาน เนื่องจากระบบนิเวศต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู เช่นการปลูกป่าต้องใช้เวลาหลายสิบปีหลายร้อยปี การฟื้นฟูการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเต็มที่เนี่ยมันเยอะมันนานครับ มหาสมุทรซึ่งเป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ใหญ่ที่สุดดูดซับ CO2 ช้าแล้วก็มีข้อจำกัดนะครับ CO2 ในบรรยากาศก็สูงมากด้วย 4. การพึ่งพาเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงระดับโลก ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีดักจับกักเก็บคาร์บอนจะมีการพัฒนา แต่ในปัจจุบันยังไม่แพร่หลายหรือมีประสิทธิภาพนะครับเพียงพอที่จะลดปริมาณ CO2 ในระดับที่ต้องการได้ในเวลาอันสั้นเนาะการเปลี่ยนแปลงนโยบายระดับโลกพฤติกรรมการใช้พลังงานก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับการเปลี่ยนเป็นใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างเต็มที่แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอาจใช้เวลาหลายสิบปี เนื่องจากต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลในหลายอุตสาหกรรมอยู่ ข้อ 5 ปัจจัยที่ยากจะควบคุมครับปรากฏการณ์ธรรมชาติเช่นภูเขาไฟระเบิดการเปลี่ยนแปลงของวงจรโคจรโลกในระยะยาวอาจมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมในอากาศนะครับที่ทำให้โลกร้อนขึ้นหรือเย็นลงได้เนี่ยแต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแน่นอนและอาจไม่เกิดขึ้นในระยะสั้นแน่นอนครับแม้ว่าเราจะลดการปล่อยก๊าซได้ในอนาคตแต่ผลลัพธ์จะยังไม่ชัดเจนปรากฏชัดเจนจนกว่าจะผ่านไปหลายศตวรรษแน่นอนครับการเปรียบเทียบนะครับว่าเอ้ยพูดว่าโลกร้อนมันก็ร้อนนะมันเห็นกว้างๆอ่ะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับลองนึกถึงโลกเหมือนหม้อซุปขนาดใหญ่แล้วก็บรรยากาศก็คือฝาหม้อโอเคไหมครับโลกเนี่ยเหมือนหม้ออากาศเนี่ยก็เหมือนฝาหม้อก็คือฝาหม้อที่คุมหม้อซุปอยู่ <laughs> พูดซ้ำทำไมเมื่อเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเช่นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็เหมือนกับการเร่งไฟใต้หม้อทำให้หม้อเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆและเรายิ่งปล่อยก๊าซมากขึ้นก็เหมือนกับการเร่งไฟให้แรงขึ้นนะครับตอนนี้อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นมาประมาณ 1.2 องศาเซลเซียสหากเรายังไม่ลดการปล่อยก๊าซมันก็จะอุ่นขึ้นเรื่อยๆและอาจทำให้หม้อซุปหรือโลกของเราเดือดก็ประมาณนี้ครับเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งก็ได้เครื่องปรับอากาศที่เสียถ้าเปรียบเหมือนโลกเป็นบ้านคุณและเครื่องปรับอากาศเสียก็คือโลกที่ร้อน ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอากาศภายนอกบ้านร้อนขึ้นเรื่อยๆบ้าง มันก็มีเย็นบ้างนะบางครั้งฝนตกบ่อยด้วยฤดูมั่วๆ พอเครื่องปรับอากาศธรรมชาติของโลกเช่นป่าไม้และมหาสมุทรไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้แล้วทำให้โลกเก็บความร้อนมากเกินไปนะครับ ถ้าคุณไม่ซ่อมหรือไม่แก้ปัญหาเช่นไม่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกบ้านของคุณก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนคุณอยู่ไม่สบายในที่สุด ทุกครั้งที่คุณขับรถยนต์1คันใช่ไหมใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 4.6 ตันต่อปี ซึ่งก็เหมือนกับคุณกำลังปล่อยความร้อนออกสู่โลกโดยตรงโอเคไหมตอนนี้โลกเราเนี่ยมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 36,000 ล้านตันต่อปี ซึ่งทำให้บรรยากาศโลกเนี่ยคล้ายกับสะสมความร้อนอย่างต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะ 4 เปรียบเทียบการใส่ผ้าห่มเพิ่ม คิดง่ายๆว่าถ้าโลกของเรามีบรรยากาศคล้ายกับผ้าห่มที่ปกคลุมโลกเอาไว้ โดยหน้าที่ของผ้าห่มคือการกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์โอเคไหมก๊าซเรือนกระจกที่เราปล่อยออกมาก็เหมือนกับการเพิ่มชั้นผ้าห่มขึ้นไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราปล่อย CO2 หรือมีเทนเท่ากับเราเพิ่มผ้าห่มอีกชั้น ซึ่งทำให้โลกของเราร้อนขึ้น เมื่อโลกห่มผ้าห่มมากขึ้น การระบายความร้อนออกไปก็ยากเหมือนกันทำให้โลกอุ่นขึ้นแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆครับ 5 ผลกระทบในชีวิตประจำวัน ถ้าโลกร้อนขึ้นเพียง 1 องศาเซลเซียสแล้วมันจะเป็นไร อาจฟังดูเหมือนน้อย แต่มันเหมือนกับการเพิ่มอุณหภูมิของโลกทั้งใบเลย มันไม่น้อยหรอกครับ นึกภาพง่ายๆ ถ้าอุณหภูมิที่บ้านคุณเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียสทุกวันแล้วกัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันร้อนขึ้นแน่นอน จนคุณต้องปรับพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศอะโลกร้อนขึ้นเพียงเล็กน้อย มีผลให้คลื่น ความร้อนรุนแรง ความน้ำแข็งทั่วโลกละลาย พายุไต้ฝุ่นเฮอริเคนแรงขึ้นนะครับ รวมถึงระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ส่งผลต่อผู้คนทั่วโลก ข้อ 6 อธิบายเป็นช่วงเวลาก็ได้ อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้น 1.2 องศาเซลเซียสนี้ เกิดขึ้นจากการสะสมก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศเวลาประมาณ 150 ปี นั่นหมายถึงอะไร มนุษย์เนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อโลกนะครับในเวลาอันสั้นมาก 150 ปีเอง และหากเรายังปล่อยให้ก๊าซเรือนกระจกอยู่ในระดับเดิม อีกไม่กี่สิบปีข้างหน้านะโลกอาจร้อนขึ้นถึง 1.5 องศาเซลเซียสหรือมากกว่านั้นแหละครับ 5 ข้อที่ชัดเจนเกี่ยวกับผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่อาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนัก แต่ส่งผลกระทบได้อย่างชัดเจนในปัจจุบัน และเน้นให้คนเห็นถึงความเร่งด่วนของปัญหา ข้อแรกโลกที่หายไปเริ่มกลับมาครับ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความชื้นทำให้บางพื้นที่ที่เคยเป็นที่ปลอดภัยจากโรคเชื้อที่มียุงเป็นพาหะไข้มาลาเรียไข้เลือดออกเริ่มกลับมาระบาดครับ พื้นที่ที่เคยหนาวกลายเป็นแหล่งแพร่พันธุ์ของยุงครับ ซึ่งทำให้ประชากรในพื้นที่นั้นเสี่ยงอันตรายแน่นอนใช่ไหมเพราะว่ามันกลับมาวางไข่ ข้อ 2 ภัยแล้งทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำไม่ใช่แค่ในระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น โลกร้อนทำให้เกิดภัยแล้งที่ยาวนานขึ้นอีกในหลายพื้นที่ของโลก บางเมืองใหญ่กำลังจะขาดน้ำเช่นในปี 2018 เมืองเคปทาวน์ของแอฟริกาใต้เกือบเผชิญกับ Day Zero ซึ่งหมายถึงประชาชนจะไม่มีน้ำใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อ 3 การขาดแคลนอาหารจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศครับ โลกร้อนปลูกยากขึ้นใช่ไหมพืชบางชนิดหายไปจากตลาด เนื่องจากไม่สามารถเติบโตในอุณหภูมิที่สูงได้เช่นช็อกโกแลตครับ กาแฟ ข้าวสาลี ซึ่งเป็นพื้นที่อาหารของคนหลายล้านคน ข้อ 4 การเพิ่มขึ้นของการเสียชีวิตจากคลื่นความร้อนครับคลื่นความร้อนที่รุนแรงเนี่ยทำให้เกิดการเสียชีวิตยังไง โดยเฉพาะในกลุ่มคนสูงอายุและผู้ป่วยครับ ในปี 2023 คลื่นความร้อนในยุโรปฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 60,000 คน และก็เหตุการณ์นี้ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตหากโลกยังร้อนอยู่นะครับ ข้อ 5 การเปลี่ยนแปลงการไหลเวียนในมหาสมุทรนะครับ การละลายของน้ำแข็งนะครับขั้วโลกทำให้น้ำจืดไหลเข้าสู่มหาสมุทรมากขึ้น การละลายของน้ำแข็งขั้วโลกทำให้น้ำจืดไหลเข้ามหาสมุทรมากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อการไหลเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทร กระแสน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกอาจจะชะลอตัวลง ซึ่งเป็นกระแสน้ำที่สำคัญที่ช่วยในการควบคุมสภาพอากาศของโลก หากหยุดไหล จะทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในหลายทวีป เนื่องจากอุณหภูมิของมหาสมุทรเพิ่มขึ้นครับ หากไม่มีการแก้ไขเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอีก 50 ปีถึง 100 ปีข้างหน้า น้ำแข็งที่กักเก็บไว้หลายพันล้านตันนี้อาจจะละลายหมดทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเพิ่มขึ้นสูงประมาณ 3 เมตร ซึ่งทำให้เมืองใหญ่ๆ ริมชายฝั่งเช่นนิวยอร์ก กรุงเทพแล้วก็โตเกียวเนี่ยอาจต้องเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ และอาจทำให้ผู้คนนับล้านไร้ที่อยู่อาศัย โหมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบ้างครับ ในเมื่อเรารู้กันอย่างนี้แล้วเรามนุษย์เราก็ไม่ได้ไม่พยายามนี่เราก็ทำอยู่ใช่ไหมอ่ะมาดูดิว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ในหลายประเทศเริ่มใช้พลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ผู้นำโลกเนี่ยตั้งเป้าหมายเลย 2050 คริสตศักราช 2050 โลกจะใช้พลังงานหมุนเวียนแทนพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลได้เกือบทั้งหมดเลยนะ หลายประเทศตั้งเป้าว่าจะเลิกใช้ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้าในปี 2030 ครับ เพื่อให้สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างชัดเจน ข้อ 2 นี่ไง ชัดๆเลยครับ การใช้รถยนต์ไฟฟ้า EV การใช้รถยนต์ไฟฟ้าแทนรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยกำลังเป็นการแก้ไขปัญหาที่สำคัญ เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการขนส่ง หลายประเทศเช่นสหราชอาณาจักรนะครับ แคนาดาเนี่ยตั้งเป้าจะหยุดการขายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันในปี 2035 ครับ เพื่อให้ผู้คนหันมาใช้รถ EV กันมากขึ้น ข้อ 3 การเลิกใช้น้ำมันครับ ผู้นำโลกกำลังวางแผนการลดการใช้น้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติครับ ในอุตสาหกรรมหนักเช่น การผลิตเหล็กปูนซีเมนต์ซึ่งเป็นแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกขนาดใหญ่ อุตสาหกรรมบางแห่งเช่นในสวีเดนได้เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนแทนก๊าซธรรมชาติในกระบวนการผลิต ซึ่งคาดว่าจะทำได้ในวงกว้างในปี 2040 ข้อ 4 การฟื้นฟูป่าไม้พื้นที่สีเขียว การฟื้นฟูและพื้นที่สีเขียวเป็นอีกหนึ่งในวิธีที่สำคัญที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้จากชั้นบรรยากาศเลยครับ หลายประเทศครับบราซิล อินโดนีเซียได้รับแรงกดดันให้หยุดการตัดไม้ทำลายป่า และฟื้นฟูป่าขนาดใหญ่เพื่อลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ โดยตั้งเป้าให้มีการปลูกป่าหลายพันล้านต้นในปี 2050 ข้อ 5 การเปลี่ยนแปลงระบบเกษตรกรรมเพื่อความยั่งยืนครับ ระบบเกษตรกรรมแบบปัจจุบันเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวนมากจากการใช้เครื่องจักรแล้วก็การใช้ปุ๋ยเคมี หลายประเทศกำลังพัฒนาระบบการเกษตรแบบใหม่ที่ใช้พลังงานหมุนเวียนแล้วก็การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยตั้งเป้าให้การผลิตอาหารเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในปี 2040 5 ข้อเมื่อสักครู่นี้ข้อ 3 ครับเกี่ยวกับการเลิกใช้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอุตสาหกรรมเป็นเรื่องสำคัญมาก มาดูแนวทางการใช้พลังงานทดแทนที่เป็นไปได้ในอนาคตกันครับ ไม่ใช้น้ำมันแล้วใช้อะไรไฮโดรเจนครับเป็นพลังงานที่มีศักยภาพสูง สามารถเป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมได้หลายประเภท รวมถึงการผลิตเหล็กและการขนส่ง ไฮโดรเจนสามารถทำได้จากแหล่งพลังงานหมุนเวียนเช่นน้ำที่ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมในการแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำนะครับไฮโดรเจนเนี่ยคาดว่าจะกลายเป็นแหล่งพลังงานหลักในอุตสาหกรรม โดยหลายประเทศมีการลงทุนและก็พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแล้วก็จัดเก็บไฮโดรเจนครับ 2 พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมแล้วก็พลังงานน้ำจะเข้ามาแทนที่น้ำมันในการใช้อุตสาหกรรม จะเข้ามาแทนที่ในการใช้ในอุตสาหกรรม การใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นวิธีสะอาดและมีประสิทธิภาพสำหรับการขับเคลื่อนเครื่องจักรแล้วก็กระบวนการผลิตในหลายภาคส่วนเช่นการผลิตอาหารการผลิตเหล็กการขนส่ง 3 พลังงานชีวมวลครับเป็นพลังงานที่ได้จากวัสดุธรรมชาติพืชสัตว์อะไรแบบนี้พืชและสัตว์สามารถนำมาผลิตพลังงานทดแทนได้นะครับไบโอดีเซลหรือเอทานอลนะครับสามารถใช้ทดแทนน้ำมันได้โดยเฉพาะในภาคการขนส่งนะครับอันนี้คือการใช้ชีวมวลเนาะข้อ 4 พลังงานจากการผลิตไฟฟ้าจากความร้อน เทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากความร้อน เช่น การใช้ความร้อนเหลือทิ้งก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ใช้ความร้อนในกระบวนการผลิต การใช้ความร้อนคืออะไรครับ เพื่อผลิต การใช้ความร้อนเพื่อผลิตไฟฟ้าสามารถช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ ข้อ 5 การใช้เทคโนโลยีคาร์บอนดักจับ CCS เทคโนโลยีนี้นะครับจะช่วยดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมก่อนที่จะขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ การใช้ CCS ร่วมกับการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลจะช่วยให้การใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลในอุตสาหกรรมเนี่ยมีความยั่งยืนเนาะ แนวโน้มในอนาคตนะครับ การเลิกใช้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอุตสาหกรรมจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีและแหล่งพลังงานใหม่ๆที่มีความยั่งยืนเนาะ ไฮโดรเจนมีแนวโน้มที่จะเป็นแหล่งพลังงานสำคัญในอนาคต โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ต้องการใช้พลังงานสูง เช่นการผลิตเหล็กแล้วก็การขนส่งระยะไกล การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนแล้วก็เทคโนโลยีการจัดเก็บพลังงานจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนผ่านไปสู่อนาคตที่ปราศจากน้ำมัน หากมนุษย์สามารถดำเนินการปรับตัวและใช้พลังงานทดแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ คาดว่าโลกอาจจะเริ่มเข้าสู่สภาวะเย็นขึ้นได้บ้างใช่ไหมไม่ร้อนเท่าไหร่คริสตศักราช 2038 อันนี้จะเร็วไปใช่ไหม อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้อาจขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับในการจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็การพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นคาดว่า 14 ปีต่อจากนี้โลกอาจจะเริ่มเข้าสู่สภาวะเย็นลงได้หากมีการดำเนินการและความร่วมมือในการลดโลกร้อนอย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพ คาดการณ์ในกรณีที่มันมีอุปสรรคแล้วกันเพราะมันคงไม่ราบรื่นหรอกครับถ้าเรายังไม่สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังมีการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างต่อเนื่องโดยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปสู่พลังงานทดแทนได้หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความพยายามลดโลกร้อนได้ล่าช้าพุทธศักราช 2617 หรือคริสตศักราช 2124 เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่รุนแรงเช่นน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นกระทบต่อชีวิตหลายพื้นที่และทำให้เกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่รุนแรงและถี่ขึ้นแม้ว่าจะมีการพยายามในการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าไม่มีความร่วมมือที่เข้มข้นจากทุกภาคส่วนอาจต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะมีการฟื้นฟูหรือปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปการคาดการณ์นี้เป็นแค่การประมาณการและก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ไม่แน่นอนนะครับในปี 2124 นะครับคริสตศักราชนะจึงเป็นปีที่สะท้อนถึงผลกระทบจากการกระทำในปัจจุบันนี้และการตัดสินใจว่าเราทำในวันนี้ถ้าหากเราไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้พลังงานในปัจจุบันการส่งผลต่อสภาพอากาศอาจส่งผลให้เราเผชิญกับปัญหารุนแรงในอนาคตได้เหตุผลที่พูดถึงใน highlight ช่วงต้นคลิปนะครับว่ากรุงเทพอาจน้ำท่วมเลยเกิดขึ้นได้จริงไหมนะครับการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลนะครับตามการคาดการณ์ของนักวิทยาศาสตร์ระดับน้ำทะเลสูงประมาณ 1-2-3 เมตรเนาะในปี 2124 นะครับอาจเป็นผลจากการละลายของน้ำแข็งในขั้วโลกและการขยายตัวของน้ำทะเลเนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นกรุงเทพตั้งอยู่ในพื้นที่ต่ำใกล้กับทะเลอ่าวไทยซึ่งทำให้มีความเสี่ยงสูงต่อการถูกน้ำท่วมจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอุณหภูมินะครับสูงขึ้นอาจทำให้เกิดพายุรุนแรงแล้วก็มีปริมาณฝนตกที่มากกว่าปกติซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้หากฝนตกหนักในช่วงเวลาสั้นๆระบายน้ำในกรุงเทพนะครับอาจไม่สามารถรองรับน้ำได้เพียงพอ ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ ข้อ 3 การตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่เสี่ยง ประชากรในกรุงเทพมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้มีการพัฒนาที่ดิน พื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วม ซึ่งอาจเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่าคงไม่ได้มีแค่กรุงเทพอย่างเดียวเนาะ รายงานจาก IPCC นะครับ เป็นองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญด้านการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ โดยทำการวิจัยและเผยแพร่รายงานเกี่ยวกับการถึงเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลทั่วโลก ซึ่งมีผลกระทบต่อเมืองชายฝั่งรวมถึงกรุงเทพก็มีครับ ที่อื่นก็มี รายงานที่เกี่ยวข้องนะครับระบุว่าเมืองชายฝั่งของกรุงเทพเนี่ยเผชิญความเสี่ยงจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล ซึ่งจะทำให้มีน้ำท่วมมากขึ้น การศึกษาโดยมหาวิทยาลัยแล้วก็นักวิจัยนะครับ การศึกษาโดยมหาวิทยาลัยมหิดลเนาะ นักศึกษาเนี่ยในประเทศไทยได้กล่าวถึงความเสี่ยงของน้ำท่วมในการที่กรุงเทพจะเกิดขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล ก็มีเหมือนกัน อันนี้คือหลักฐานตัวอย่างนะครับ งานวิจัยที่ได้ชื่อเสียงได้แก่วิจัยที่มีตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำนะครับ ซึ่งได้วิเคราะห์ความเสี่ยงแล้วก็ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น องค์กรยูเนสโกนะครับได้มีการศึกษาเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เมืองใหญ่รวมถึงกรุงเทพก็มี โดยมีการคาดการณ์ว่าหากไม่มีมาตรการในการลดภาวะโลกร้อนนะครับ การบริหารจัดการในน้ำที่ดีพอในกรุงเทพเผชิญกับน้ำท่วมมากขึ้น 4 การศึกษาของ ADB นะครับระบุว่ากรุงเทพมีความเสี่ยงสูงนะครับน้ำท่วมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ โดยแนะนำให้มีการวางแผนการปรับปรุงโครงสร้างนะครับ แล้วก็การรับมือกับการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล และก็เหตุการณ์น้ำท่วมในอนาคต ข้อมูลและการศึกษาเหล่านี้สามารถเป็นหลักฐานยืนยันถึงความเสี่ยงของน้ำท่วมในกรุงเทพก็ได้เหมือนกันนะครับ อันเป็นเหตุผลว่าจากภาวะโลกร้อนนี่แหละ แล้วก็จะเน้นเฉพาะประมาณกรุงเทพนิวยอร์กแล้วก็มัมไบนะครับ เหตุผลที่เลือก 3 เมืองนี้คือ ข้อแรกคือกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยมีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างมากไง นิวยอร์กเป็นหนึ่งในเมืองที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกทั้งในด้านเศรษฐกิจการเงินวัฒนธรรม มัมไบหรือมุมไบเป็นศูนย์กลางทางการค้า แล้วก็ใหญ่ที่สุดของอินเดียด้วย คือมันมีความเสี่ยงจากน้ำทะเลที่สูงขึ้นครับ เมืองเหล่านี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ต่ำใกล้ทะเล จึงมีความเสี่ยงสูงต่อการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล ซึ่งอาจนำไปสู่การน้ำท่วมที่รุนแรง ปัญหาการจัดการน้ำและโครงสร้างพื้นฐาน แต่ละเมืองเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำและโครงสร้างพื้นฐานที่อาจจะไม่เพียงพอต่อการรับมือภัยพิบัติ เช่น ระบายน้ำที่อาจจะไม่สามารถจัดการกับปริมาณน้ำที่สูงขึ้นได้ มีการศึกษาและรายงานจากนักวิทยาศาสตร์และก็องค์กรระหว่างประเทศที่มีข้อมูลเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเมืองเหล่านี้ ซึ่งมีการพูดถึงความเปลี่ยนแปลงและก็การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ เมืองอื่นที่อาจจะประสบปัญหานอกจากกรุงเทพนิวยอร์กมัมไบก็ยังมีอีกครับซานฟรานซิสโกนะครับสหรัฐอเมริกาเซี่ยงไฮ้จีนนะครับแล้วก็อินเดียเวียดนามแบบนี้ก็มีการให้ข้อมูลเกี่ยวข้องเมืองเฉพาะเจาะจงให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้นครับเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้เนาะแน่นอนว่าสถานการณ์นี้มีอยู่ทั่วโลกครับถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยติชมได้ทุกอย่างเลยนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็เม้นบอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ